สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ด้านหน้าด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับรถไปบ่ฮอดรถจอดบ่เห็นนะครับบอกลูกมาว่างใส่ร้านมาเอื้อนนะครับรถจอดทาจอดไฟกันได้
วันนี้ก็มาทำบุญใส่บาตรกันนะคะ ยายมาแล้วแม่
อันนี้คือรถน้อยบริการขายตู้นะครับ เป็นทางด้านตู้ใส่เสื้อผ้านะครับตู้แขนเสื้อแขนผ้า เป็นตู้เทิบตู้น็อกดาวน์นะครับโดยจะเป็นทางด้านตู้เล็กตู้โล่เป็นทางด้านตู้โชว์ตู้ใส่กับเขานะครับโดยจะเป็นทางด้านตู้ใส่ซีดี ตู้ว่างทีวีเฮาก็มีมาบริการกันนะครับ เป็นทางด้านเตียงนอนที่นอน ที่นอนแผ่นที่นอนสามท่อนกันนะครับตู้โชว์ใหม่โชว์เลทกันแล้วครับ เป็นทางด้านล้อเล็กล้อโยนะครับต้องการทางด้านจักรยานเฮาก็มีมาบริการกันนะครับ ก็จะเป็นทางด้าน
แกงเห็ดนะคะใส่บาตรเนาะ
โซฟาใหม่โซฟาหนุ่มนะครับโตนางกินเขากระเบื้องนะครับโดยจะเป็นทางด้านโตหินอ่อนเฮาก็มีมาบริการกันนะครับ ขายกันเป็นเงินเสียเงินไปนะครับเงินยาวเข้าไก่ก็ขอไม่มกราปี66กันนะครับเปิดเอาควักเอา คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอานะครับรถไกลหน้าบ้านรถผ่านหน้าเงื่อนไปนะครับต้องการตู้นะครับ เป็นหน้าด่านตู้ใส่เสียผ้านะครับตู้แขนเสือแขนผ้า เป็นตู้ทึบตู้น็อกดาวน์นะครับหรือว่าจะเป็นทางด่านตู้เล็กตู้โล่ เป็นทางด่านตู้โซ่ตู้ใส่กับเขานะครับต้องการทางด่านตู้ใส่ที่ดี ตู้ว่างทีวีเฮากับมีมาบริการกันนะครับเป็นทางด่านเตียงนอนที่นอน ที่นอนแผ่นที่นอนสามตอนกันนะครับตู้โซ่ใหม่โซ่เหล็กกันนะครับ เป็นทางด่านรอเล็กรอโยนะครับต้องการทางด่านจักรยาน ก็จะเป็นทางด่านโซ่ฟ้าใหม่โซ่ฟ้าหนุ่มนะครับโซ่นางกินเขากระเบื้อง ก็จะเป็นทางด่านโซ่หินอ่อนเฮากับมีมาบริการกันนะครับ ขายกันเป็นเงินเสียเงินไปนะครับเงินยาวเข้าไก่
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะนี่นะคะ
ข้อสอใหม่มกราปี
พระท่านก็เดินไปแล้วค่ะ
66กันนะครับเปิดเอาของเอา
เดินเข้าสู่หมู่บ้านใหญ่โน่นล่ะค่ะ
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาก็ดีนะครับรถไปบ่ฮอดรถจอดบ่เห็นนะครับบอกลูกมาว่างใส่หลานมาเอื้อนกันได้นะครับรถจอด
ช่วงนี้ช่วงเห็ดออกเนาะแม่ดาก็แกงเห็ดค่ะใส่บาตรเนาะทำบุญ
ได้ ทางด้านตู้ใส่เสื้อผ้านะครับตู้แขนเสื้อแขนผ้า เป็นตู้ทึบตู้น็อกดาวน์นะครับด้วย
นี่นะคะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ บรรยากาศเช้านี้ก็
โซ่ตู้ใส่กับเขา
ครึ้มๆอยู่นะคะ ท้องฟ้ายังไม่แจ่มใสนะคะ ยังครึ้มๆอยู่
มาบริการ
แต่ว่าคงจะไม่มีฝนตกหรอกเนาะค่ะ
ที่นอนแผ่นที่นอนสามตอนกันนะครับตู้โซ่ใหม่โซ่เหล็กกันนะครับ เป็นทางด้านล้อเล็กล้อโยนะครับต้องการทางด้านจักรยาน ก็จะเป็นทางด้านโซฟาใหม่โซฟาหนุ่มนะครับโต๊ะนั่งกินข้าวกระเบื้อง ก็จะเป็นทางด้านโต๊ะหินอ่อนเอากับมีมาบริการกันนะครับ ขายกันเป็นเงินเสียเงินไปนะครับเงินยาวเข้าไก่พอสอใหม่มกราปี66กันนะครับเปิดเอาของเอา
แมลงปอบินสูงมากค่ะฝนคงจะ ไม่ค่อยตกนะคะ ท้องฟ้าภูเขายังครึ้มอยู่ค่ะ วันนี้ท้องฟ้ายังไม่แจ่มใสเนาะวันนี้นะคะ รถมาเอาข้าวไปสี อันนี้คือลำไยนะคะลำไยเนาะป้าดก มันสุกแล้วบ่ มันสุกแล้วก็แม่ลงมากินแล้วแม่ มันแตะบ่
แตก
วันนี้ท้องฟ้าคือมืดครึ้มแท้เนาะ ฝนละตกอยู่บ่ ยายตื่นแล้วบ่ ยายเจ็บท้อง กินแกงเห็ดละโงกหลายแล้วเจ็บท้องบ่ ว่าจะมาชวนคุณยาย ใส่บาตรด้วยกันแต่คุณยายปวดท้องนะคะท้องเสียเนาะ ทำอะไรครับ ทำเฮ็ดอีหยัง เป็นอะไรยาย เป็นอะไร
เดี๋ยวนี้มันต้องเจ็บท้องอันมันกินเห็ดนะ
กินเฮ็ดหลายแล้วเจ็บท้อง
มันเห็ดมัน
ไม่ใช่ไปซิเรื่องนี้นะ
โอ้ยสองมาคนเลยว่ะ
ค่อยว่าเจ้าชวนเจ้าไปซื้อบาตรเอาข้าวมาเพื่ออยู่พระเจ้าไม่ไปซื้อบาตร
ไปเชี่ยวชิลุ
นี่แล้วนะเฮินนี่แล้ว
เอายังไม่ได้อันแล้วบอกก่อนได้ว่าแล้วเดี๋ยวไปชั้น
แล้วแล้วซื้อแล้วแล้ว
มื้อเช้านี่เลยว่ะ
ซื้อแล้วแล้ว
เออมื้อเช้านี่ก่อนไม่ได้ถูน้ำชูชู ที่เขาเจ็บท้อง
ไม่ค่อยไปอยากแก้ไปขออยากแก้เจ็บท้องมาเฮอเด้อ
อืม
ป้าดาไปกกอกแต่เช้าอยู่วะ
เย่เพอ
มีฝาเห็ดไป
ป้าเฮ็ดไปเถอะ
เออหมอตุย
ป้าเฮ็ดไปเฮอหมอตุ้ย
ลุงไหนลุงไหนยำเว้ย
เออหมอตุยกับ หมอซี่ไป
บ่
ไปยึดแต่เช้าอยู่วะ
จักกันก็ยังล้างเห็ดยังมีแล้วอยู่ ก็ต้องเมื่อล้างเห็ดก่อน
เห็ดหลายขนาดเนาะ
เห็ดมีหลายละถ้ามันไม่ได้คนมา
นี่แหละไม่ได้เพื่อซื้อเลย
มันไม่ได้คนมา บ้านเฮาเขาก็หากินเอาเนาะ
อืม อย่าถ่ายคนพิการเนี่ยมันติดเขียว
ติดเขียว เอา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 อันนี้ก็ กำลังดื้อ
เอามาน้ำไปดูแบบมาขอนะ
เอามาขอมาเพิ่ม
ถือกล้องถือกล้อง
เอาเอาล้ม
โอ้โหน่าน่ะ
เอามาขอ
คิดเอานะเฮ้ย
เอาไปเพิ่มมาขอนะ นี่นะคะเห็ด ลูกๆไปหาเมื่อวานนี้เนาะ ให้แม่ดาไปขายให้ไม่ได้ขายเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครมาเนาะก็เลยไม่ได้ขาย เดี๋ยวแม่ดาก็จะมาล้างนะคะ ล้างแล้วก็ นึ่งใส่ถุงนะคะ แพ็คใส่ถุง ความจริงเห็ดก็ไม่ออกเยอะค่ะ แต่ว่าคนเขาก็กินมาหลายรอบแล้วเนาะเขาก็คงไม่อยากกันนะคะ แต่ถ้ามี FC มาเหมือนแต่ก่อนนะคะ ถ้ามี FC มาเหมือนแต่ก่อน โอ้โห เห็ดนี่ก็ได้ขายดีมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดระบาดเนาะ ก็เลยไม่ได้ขายค่ะ จะมานั่งล้างเห็ดกันต่อเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ จะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ